ขอกราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบ กันเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ทางช่องก็ มีหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณ เป็น เป็นพิมพ์ ฐานสูง ซึ่ง มีน้อยครับไม่ค่อยปรากฏสู่สายตา ประชาชนเท่าไหร่ เพราะว่า ปีที่สร้าง ก็ ค่อนข้างจะเป็นปีที่ลึกนะครับ แต่ว่าสร้างก่อนที่ท่านจะเสียนะครับ สร้างก่อนที่ท่านจะเสียนะครับ ทันแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า ลักษณะ ที่เขา ใช้นะครับ เขาใช้แบบทองแดงเถื่อนนะครับ อันนี้เป็นยุคยุคต้นที่หล่อแล้วมีก้านช่อนะครับ หลังจากที่ หล่อพิมพ์ขี้ตาแล้วนะครับ ก็มาทำสารฐานสูงนะครับ เพื่อนๆดูพศนะครับสองสี่ห้าเก้านะครับ ก่อนหกศูนย์นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านจะเสียประมาณหก สองสี่หกสอง โดยประมาณนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ ยังเป็น ยุคต้นอยู่ก็คือ มีร่องรอยการประกบแม่พิมพ์นะครับ มีร่องรอยการประกบแม่พิมพ์นะครับ รอบทั้งองค์เลยนะครับ ก่อนที่จะมา หล่อเป็นพิมพ์นิยม ซึ่ง เป็นพิมพ์ที่ ไม่มีตะเข็บแล้วครับ พิมพ์นิยม แต่นี่เป็นอองค์นี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่าง ยุคแรก ซึ่ง ได้ผ่านการ ทดลองนะครับ ทดลองทำ หลังจากที่เทก้นกระบุดกระดกไปแล้วก็ทดลองติดก้านชนวนนะครับ แต่ว่าองค์นี้ พระชุดนี้เป็นเป็นชุดแรกๆนะครับที่ทำการทดลอง ติด ติดช่อนะครับ เพื่อนๆดูอัตลักษณ์นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ แต่พระองค์นี้ถึงแน่นอนครับผม ถึงยุคแน่นอนครับ ดูลักษณะทรงพิมพ์ไหมครับ ความชัดเจนนะครับสวยงาม เนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะหล่อง่ายนะครับ ก็คือความเป็นทองแดงก็คือจะอ่อนนะครับ จะจะไม่มีเนื้ออื่นผสมน้อยนะครับลักษณะนี้ อัตลักษณ์โดยรวมก็คือว่าเป็นพระหล่อนะครับ แต่ว่า เผอิญว่าองค์ หลวงพ่อองค์นี้หลวงพ่อเงินองค์นี้ก็คือเป็นยุค ระหว่างรอยเชื่อมต่อนะครับ ทำไมผมถึงได้พูดว่ารอยเชื่อมต่อ เพราะว่าการชนวนนะครับจะไม่เป็น แบบยุคยุคหลังแล้วนะครับอันนี้เป็นการชนวนยุคแรกนะครับ ตัดเป็นเต้าสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ แต่ร่องรอยการประกบแม่พิมพ์มีนะครับยังเหลืออยู่นะครับ มีเส้นเดียวนะครับ ไม่ใช่รอยถอดนะครับอันนี้คือรอยประกบแม่พิมพ์นะครับ แต่ว่าท่านทำในยุค หลังจากเสร็จทำพิมพ์ขี้ตาเรียบร้อยแล้วก็มามาทำพิมพ์ฐานสูงนี่นะครับ ทำเป็นฐานสูง ซึ่งเป็นพิมพ์ทดทดลองนะครับลักษณะพิมพ์ทดลองนะครับ ทดลองทำก้านช่อนะครับ แต่องค์นี้อ่าในในใจผมผมผมก็ผมดูความเก่าแล้วก็อ๋อ องค์นี้ถึงยุคแน่นอนครับแล้วก็เนื้อท่านนี่อ๋อตอนนี้กลับแล้วนะเนื้อกลับเป็น เป็นลักษณะ อ่าออกแดงน้ำตาลแล้วครับ ออกแดงส้มครับ สองสี่ห้าเก้านะครับ ดูผิวนะครับนี่ความเก่าของเนื้อนะครับ ไม่มีอะไรใดๆขัดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับ แล้วความยุบความเหี่ยวความย่น ดูได้เลยครับ สะใจครับองค์นี้สะใจครับ ร่องรอยการประกบแม่พิมพ์ ขึ้นมานี่หู ไต่ขึ้นไปบนศีรษะ นี่คือร่องรอยประกบพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังนะครับ เพราะว่า อัตลักษณ์ การแกะแม่พิมพ์นี้ก็คือ ยังทรงคอนเซปต์ไว้นะครับเพื่อนๆถึงจะเป็นฐานสูงนะครับแต่ท่านเพื่อนๆมาดูฐานธรรมดานะครับ ดูลักษณะนะครับ ก็อัตลักษณ์โดยรวมก็มีความใกล้เคียงกัน แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ว่าเขาโครง ของทรงพิมพ์เพราะว่า พระชุดนี้ ในช่างนะครับช่างที่แกะ บล็อกแกะแม่พิมพ์เนี่ยครับมีหลายคนนะครับ ซึ่งมาช่วยกันทำก็คือกว่าจะหล่อมาเป็นแบบนี้ นิยมก็คือ อันนี้คือมาตรฐานแล้วนะครับหลังจากผ่านการทดลองมาแล้วก็คือ การกลม อันนี้คือการกลมนะครับ ส่วน ยุคต้นที่ทดลอง ทำก้านก็คือทำก้านเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เทเบ้ากระดูกนะครับ ไม่ใช่เทเบ้ากระดูก เพื่อนๆดูดูนะครับ ร่องรอยตามซอกในซอกนะครับ อันนี้คือความเก่านะครับแล้วก็ มีเม็ดเลือด เป็นติ่งๆนะครับเป็นเนื้อเกินนะครับ อยู่ด้านในด้วยนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมครับเป็นหลุม อันนี้ร่องรอยเป็นลักษณะร่องรอยของฟองอากาศนะครับ แต่ลักษณะผิวพระนี่คือไม่เรียบตึงนะครับ อ่า บูบี้บูบี้นะครับ แต่ว่าถึงจะ ยังไงก็ทรงพิมพ์นี้ก็ยังชัดเจนนะครับเพื่อนๆเห็นหลังซอกหูไหมครับ คือคราบ ที่ลักษณะนี้ผมที่ผมดูนี่ก็คือ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนขี้เบ้านะครับแต่มันจะฝังอยู่ ตามในร่องลึกๆนะครับอย่างซอกหูนะครับ สองสี่ห้าเก้าครับ อันนี้ก็เป็น ผมก็ยังมั่นใจว่าก่อนที่จะมาทำฐานเตี้ยนะครับ แต่ว่ายังใช้แม่พิมพ์แบบประกบอยู่แบบแบบแบบยุคยุคต้นนะครับใช้แม่พิมพ์ประกบ แบบยุคต้นแต่ว่าทรงพิมพ์แกะมาเป็นพิมพ์นิยมแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงรอยต่อนะครับดูตาเป็นตาเป็นหมวกแก๊ปเลยนะครับ สวยงามนะครับ ดูศีรษะนี่ครับเหมือนเหมือนก้นบาทพระเลยครับ เศียรบาทตาหมวกแก๊ปจมูกชมพู่ ครบนะครับ อัตลักษณ์ ร่องรอยการ จัดแต่ง แม่พิมพ์นะครับสวยงามนะครับองค์นี้แต่งแม่พิมพ์ได้สวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นพิมพ์ประกบก็ก็ก็จริงอยู่นะครับ เป็นแม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์ของยุคต้นนะครับแม่พิมพ์ของ อ ชุดพิมพ์ขี้ตานะครับ เพราะว่าพิมพ์ขี้ตานี้จะเป็นพิมพ์ประกบสองหน้าหลังนะครับ เพื่อนๆดูนะครับดูการประกบนะครับจะมีร่องรอยการ เหลื่อม นิดหน่อยเพราะว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับ ทำ สองสองสองชิ้นนะครับมาประกบประกบเป็นชิ้นเดียวนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ ทำสองชิ้นมาประกบเป็นชิ้นเดียวนะครับซึ่งจะหล่อมาเป็นองค์นี้ก็ มาประกบแล้วก็มีหุ่นขี้ผึ้งนะครับอยู่ด้านใน แล้วก็เท น้ำโลหะ ไปในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้ ซึ่งเป็นก้านชนวนนะครับ องค์นี้เป็นรอยต่อนะครับเพื่อนๆเป็นรอยต่อระหว่างยุคต้นกับยุค ยุคยุคยุค ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายนะครับมีการทดลอง ทำ ก้านเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าพิมพ์ ก็ยังประกบอยู่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนพิมพ์กีตาร์นะครับ ใช้พิมพ์ตัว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 เดิมนะครับเป็นพิมพ์ประกบ หน้าหลัง โดยรวมแล้วอัตลักษณ์แล้วครับองค์นี้ก็ชัดเจนนะครับ ร่องรอยการ หล่อ ร่องรอยการหล่อการผลิตก็ชัดเจนนะครับ ความสวยงามก็ ยังถือว่ายังติดอันดับอยู่นะครับองค์นี้ หนึ่งฐานสูงด้วย หาเนาะหายากนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับ องค์นี้อยู่กับผมมา นานมากแล้วครับผมไป ไปทำงานอยู่จังหวัดพิจิตรอยู่เกือบสิบปีนะครับ อยู่กับผมมานานมากแล้วนะครับอันนี้ได้มาจาก แถวแถวเพชรบูรณ์ครับ ที่นู้นผมก็ยังมั่นใจว่าเป็นค่อนข้างจะเป็น ไม่ห่างบ้านหลวงพ่อเท่าไหร่ก็ เปอร์เซ็นต์ที่เป็นจะเป็นพระแท้ก็เยอะนะครับช่วงแรกๆที่หยิบจับมาก็ยังไม่มีความชำนิชำนาญเท่าไหร่นะครับในเรื่องการดูทรงดูพิมพ์นะครับ เห็นแต่ผิวว่าเป็นผิวเก่านะครับ ก็เลยทำการ เก็บ มาตลอดเลยนะครับ วันนี้วันแรกเลยนะครับที่เอามาออกให้เพื่อนๆได้ชมกัน มาเป็นบุญตานะครับ บางท่านอาจไม่เคยเห็น สองสี่ห้าเก้าเอาดูปีนะครับ หลวงพ่อท่าน เสียสองสี่หกสอง สามปีนะครับ หลังจากสร้างรุ่นนี้แล้วทันหลวงพ่อครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากสร้างองค์นี้แล้ว สามปีหลวงพ่อก็มรณภาพ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ นำสิ่งดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ก่อน เรามาชมมา มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ไม่ เรามาศึกษาร่วมกัน อันไหนที่ผมไม่รู้ก็ท่านก็สามารถจะคอมเมนต์มาบอกนะครับ มาบอกมาคุยกันได้นะครับถึงไหนที่ผมรู้แล้วก็ท่านก็ท่านยังไม่รู้ท่านก็สามารถจะเก็บเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับนะครับความจริงก็คือความจริง <laughs> ก็ไม่มีใครเก่งทุกอย่างนะครับไม่มีใครเก่งทุกอย่าง นอกจากว่าเราจะ โมเมนะครับ มั่วนะครับ นั่งเทียนแบบลักษณะนี้นะครับ แต่ความรู้ที่ผมได้มานี่ผมก็ถามจาก คนพื้นที่นะครับ ถามจากคนพื้นที่นะครับ เนื่องด้วยผมไปอยู่เขตอ่า สามจังหวัดนะครับรอยต่อนะครับไปทำงานอยู่ที่เมืองทองอยู่เกือบสิบปีนะครับ ผมไปทำงานตักเมืองทองอยู่เกือบสิบปีนะครับ ผมก็ได้ถาม คุณทวดนะครับ ท่านก็ร้อยหลักร้อยแล้วครับ ซึ่งท่านก็อธิบายมาว่าการช่อชนวนนี่ จะเบี้ยวหรือว่าจะเหลี่ยมก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จุด แน่นอนหรือตายตัวนะครับ บางองค์มีถึงหกเหลี่ยมนะครับ ทำเป็นเหลี่ยมถึงหกเหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนที่เป็นก้นกลมแบบนี้ นี่คือเป็น รูปทรงพิมพ์ที่ทำการพัฒนามาเรียบร้อยแล้วครับมาเป็นก้านกลมนี้นะครับออกมาเป็นพิมพ์ในลักษณะนี้ แต่แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่คิดถึงฐานนะครับถ้าเราปิดฐานนะครับเพื่อนๆถ้าเราปิดฐาน เราก็จะเห็นว่าทรงพิมพ์ พุทธลักษณะ มีความใกล้เคียงกันแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ว่าช่างคนละคนนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือช่างคนละคนแกะนะครับไม่ใช่ช่างคนเดียวนะครับ อันนี้เราเอาฐานมามาตีเสมอกันแล้วทุกอย่างก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับความเก่งของช่างสมัยก่อนนะครับ เขาสามารถจะ แกะได้ใกล้เคียงกันมากครับอย่างนี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอัตลักษณ์ แต่ว่าเนื้อเนื้อทองแดงนี่ครับจะนิ่มกว่านะครับจะหล่อง่ายกว่าเนื้อลักษณะเนื้อนาคแบบนี้นะครับเนื้อนาคนี่คือจะหล่อยากนะครับก็คือจะมีฟองมีฟองมีโพรงอากาศนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อทองแดงก็จะจะหนึบนุ่มนะครับ จะเข้าทุกอนูนะครับ แต่จะมีก็คือให้เห็นช่วง ก้านชนวนนี่ครับว่ามีร่องรอยของโพรงอากาศ เห็นไหมครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ หลวงพ่อเงินฐานสูงสองสี่ห้าเก้า เพื่อนท่านใดนะครับที่มีเหมือนกันนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่มีเหมือนกันนะครับอยากดูครับอยากเห็นครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีเคยมีแล้วนะครับหรือว่ามีอยู่ตอนนี้ก็เอามาดู เอามาเช็คได้นะครับ ก็การชนวนนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วจะตีเก๋ไม่ใช่นะครับเพราะว่าการสร้างสมัยก่อน มีทั้งสี่เหลี่ยมและก็กลมนะครับ หกเหลี่ยมยังมีเลยครับ ห้าเหลี่ยมก็มีครับ แล้วแต่แล้วแต่อัตลักษณ์ของช่างที่เป็นผู้ทำนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอขอบคุณจากใจอีกครั้ง ก็พบกันใหม่ใน โอกาสหน้าในช่อง ชัดเดิมบางเช่นเคยครับวันนี้สวัสดีมีความสุขครับผม